ท่านเชื่อไหมว่าในเรือนจำเนี่ย อีกสไลด์ที่เป็นรูปเรือนจำในเรือนจำ ของประเทศไทย เรามีผู้ต้องราชทัณฑ์หรือผู้ต้องขัง อยู่ 290,000 290,000 220,000 กว่าเนี่ย มีการศึกษา ที่ต่ำกว่าการศึกษา ขั้นพื้นฐานที่รัฐให้เรียนฟรีรัฐจะให้คนหนึ่งคนเนี่ย ต่อหัวต่อคน 50,000 กว่าบาทเนี่ย คือให้ทุกคนถ้าเรียนหนังสือ แต่ปรากฏว่าทำไมคนกลุ่มนี้ไม่ได้เรียนหนังสือ คนไม่ได้เรียนหนังสือก็ไปอยู่ที่ เรือนจำ แล้วเรือนจำที่สูงที่สุดก็คือเรือนจำนราธิวาส ที่มีคนเรียนน้อยปัตตานียะลานี่สูงที่สุดในประเทศไทย คือแสดงว่า ทุนทางมนุษย์ที่สำคัญก็คือต้องให้เขาได้รับการศึกษา การแก้ความยากจนที่ดีที่สุดคือแก้ที่การศึกษา ไม่ใช่แก้ที่สร้างอาคารนะ ทำให้คนมีการศึกษา วันนี้ถ้าเราไม่อยากให้คนนราธิวาส คนปัตตานียะลา ต้องอยู่ในเรือนจำแล้วก็กลุ่มที่ไม่มีการศึกษาเกือบทั้งหมด เป็นข้อหายาเสพติด ผมไม่ผลักภาระ ไปโทษใครเพราะเราหมดเวลาโทษแต่ผมต้องรับผิดชอบ คน 200,000 กว่าคน ที่มาอยู่ ในราชทัณฑ์ ผมต้องให้เขามีการศึกษา ผมคาดโทษกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ไม่ใช่ ทำงานทุกอย่าง รู้เรื่องหมดแต่งานในหน้าที่ คุณต้องรับผิดชอบเพราะว่าในพรบราชทัณฑ์ มาตราที่ 41 หรือ 42 เนี่ยเขาบอกให้ผบ.เรือนจำต้องจัดการศึกษา ให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์อย่างน้อย การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือปวช.ผมก็เห็นใจอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพราะ 4,000 คนในนราธิวาสเนี่ย 3,000 กว่าคน จะต้องจัดการศึกษาเราต้องเปลี่ยนบทบาทผู้คุม เรือนจำ เป็นสถานที่สร้างคน เพื่อให้คนไปสร้างสังคมอันนี้คือตัวอย่างวันนี้ก็พอมาเห็นมสท.มีการเรียนทางไกลเนี่ยอีกเร็วๆนี้เราจะออกโปรแกรม ถ้าผู้ต้องราชทัณฑ์ อ่านหนังสือหนึ่งเล่ม ให้เขาพักโทษ4 วัน กำลังจะออกนโยบายเพราะเขาจะได้อ่านหนังสือไงนะ เพราะ มนุษย์ ผมยิ่งอายมาเลเลยนะอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาเลมาหาผมเขาบอกวันนี้มาเลนักโทษอยู่ใน เมื่อก่อนอยู่ในห้องขังหมดเดี๋ยวนี้ให้อยู่ในห้องขังอยู่ในลูกกรงเนี่ย 70,000 อยู่ข้างนอก 30,000 เดี๋ยวบอกปีหน้าท่านรัฐมนตรี มาเลมีนโยบายเอา 70,000 ไปอยู่ในชุมชน เพราะมันเป็นเวลาที่ศูนย์เปล่าเพราะมันเป็นลูกของพวกเราเพราะมันเป็นคนในครอบครัวเขาต้องกลับมาสร้างสังคม แต่ในช่วงที่อยู่ราชทัณฑ์ ผมคิดว่าราชทัณฑ์ไม่มีครูครับ วันนี้ก็ฝากเลขาสปต.เดี๋ยววันที่ 23 จะมาดูที่นายกอาให้เอา TK Park ไปใช้ คือ เขาให้ เรือนจำเนี่ยจัดหลักสูตรให้เทียบเทียงกับหลักสูตรของกระทรวงศึกษาไม่จำเป็นต้องใช้หลักสูตรกระทรวงศึกษา ผมพยายามจะให้ถ่ายโอนอำนาจเรื่องการศึกษา จากกรมราชทัณฑ์มาให้ท้องถิ่น ถ้ามาให้ปัตตานีเนี่ย มีมหาวิทยาลัย2แห่งเลยมอ.ปัตตานี มหาลัยฟาตานี ถ้าไปให้ยะลา ยะลาก็มีราชภัฏยะลานะแล้วมีโรงเรียนดังๆเยอะนะมีมสธ.ด้วยเพิ่งรู้ว่ามีมสธ.อยู่ยะลานะ ถ้าไปให้นราธิวาส ก็มีมนร.เพราะนี่คือลูกเขา แล้วก็ อันนี้ผมคิดว่าอันนี้คือต้นทุน ทางมนุษย์ถ้าเราเติมเข้ามา ในชุมชนหมู่บ้านเพราะเขาออกเขาก็มาอยู่ในหมู่บ้านเขาไม่ใช่คนที่อื่นเพราะเขาพูดภาษายาวี อันนี้คือตัวอย่าง